สบายดีพี่น้อง มาแล้วมาแล้วลูกสาวบ้านฮักทาง
สวัสดีค่ะ
ข่อยบ่ยอมไปเด้อข่อย
อุบลมาแล้วแล้วเบิ่งแน่
ไปบ่ได้
ป๊า ด
กองทัพข่อยต้องเดินด้วย
มาสั่งว่าสิได้กินอัน
พยากร
ผักทุเรียนทุเรียนแท้พี่น้อง
บักทุเรียนแท้เนาะนั่นแม่นะ
ปืด เพิ่นหมานเพิ่นหมานมื้อนี้
อันนี้ยังไม่พอนี่
ป่นนั่นล่ะเท่าเคยกับลวกผัก
มีป่นมีหมกฮวกค่ะ
เราไปงานหาเต้นเจ้าของกันเด้อ อย่ามาไหมครับ
ป่นกับหมกฮวก
มีลวกผักนำ
มาแม่ไอ้นาดมาแม่ นั่งนำพ่อนั่นน่ะ
พี่ก้อนนางทั้งถูกก้อน
ปื ดปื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 ด
โอเค ฮ้อนแฮง
ถือถือถือไหมลูกถือไหม
ได้หยังกินแน่ล่ะ เสี่ยวเอ้ย
อันนี้อัน
นี
สาวก็ลูก่เคยเอาคนกับลวกผักมั้ง
พี่น้อง ปาด อันนี้600ว่าติแม่
นี่ลูกสาวเรา
สวัสดีค่ะ
แพ็คนี้ 600
8 ปีแล้วเด้ค่ะยายมอด
เตี้ย
8 ปีล่ะ
โอ้มาอยู่นี่กัน
มาเบิ่งสาวน้อยอย่ามาอั่น
พ่อกัน บ้านหน้าสวง
แม่นค่ะ
นั่นสวง
ข้อยไกลมากข้อยก็เห็นอยู่เขาเขียนว่าหน้าสวงว่าซั่น
ว่าไง
พ่อเสียก็มาเอาพ่อยุทธเป็นพ่อเลยบัดนี้
เตี้ย
<laughs>
โอ้พ่อเสียแล้ว
แม่นค่ะ
แสดงความเสียใจด้วย
อั่นพ่อยศแม่ว่าอั่นพ่อมานี่ให้โชคถูกเลขผู้ละร้อย แม่ถูก 100เพิ่นถูก 100
นี่ถือเออเพิ่นว่าเพิ่นซื้อเรียกกันดี
แม่นค่ะ
มื้อเช้าเพิ่นซื้อนั่นให้เลย
067 ไง
เพิ่นซื้ออันประกันนั่นให้ ว่าสิไปซื้ออันบักเหนียวแหมเหนียวญี่ปุ่น เพิ่นเลยว่าบ่หยุดบ่ต้องจ่ายซั่น
นี่เด้อค่ะ
บ่สิจ่ายเองอัน บ่สิเอาโชคบ่นะ ที่แรกเพิ่นว่าสิบ่ได้พากันมาเด้ เรียกจังสิได้มาบ่ได้มาอีหลี
ถูกเลขอีหลีค่ะ ถูกเลขก็ได้มา อุ๊ยค่ะ
เฮาก็เลยว่าสิกินข้าวก่อน
มีลวกผักนำเด้อค่ะพ่อ
นอนท้องจะน้อยก่อนว่า
อันนี้ของพ่อหวัง
เช็คเช้าแล้วจังสิลงมากิน
เออ
อันนี้ของแม่
แม่เด้อ
โดม
แม่โดม
เอาแม่เอาแม่
เว้ยมื้อนี้ ครับบัด
เออเอิ้นพ่อไอ้นายไปเอิ้นพ่อนั่นแม่
ขอบคุณครับมา นี่
อ้าว
<laughs>
<laughs>
นี่น้องมาแต่ทางไหนอีก
วิทย์เอกวิทย์เอกยอม
สวัสดีครับผม
มามามา
สวัสดีจ้าสวัสดี
เดี๋ยวสิออกไปก่อนพาเมียออกไปก่อน
เอาคือว่าซื้อบัตรแล้วเขาเลย
อะไร ซื้อมาแล้วดิ
บอก
งานกีฬาไปด้วย
มาแม่มากินข้าวน้ำกัน เดี๋ยวออกไปเอาของก่อนเดี๋ยวสิไปส่งเราก่อน
โอเคค่ะ
แม่นครับ
เอียนฟ้ากินข้าวกันหมูสิไปเช็คเช้าซะเนี่ย เดี๋ยวลูกสาวสิหายเลย
โอ้ยเห็นไหมเลย
ว่าจะกินอัน
พอโฟมเบิดบ่เดี๋ยวซื้อเอาโฟมมานำเด้อ
พี่เข้ามา
ครับ
จะกินสมอันเนื้อนะเห็นขันรู้ๆนี่ไหม เห็นขันรู้ๆอยู่เลยพี่ตัวเห็นอะไรกินนี่เด้อ
ครับ
เจ้าล่ะ เป็นเฮ็ดทรงเสมออยู่ เจ้าล่ะเพิ่นไปหาลูกสาวแล้วบ่ครับ
ใส่มือของ
ไป ยังพูดลูกสาวกินข้าวอยู่พุ่น
เอ้ายัง
เราเห็นลำยาง
ร้านอาหาร
ไปที่ล่ะเนี่ยนี่ยางสวนเพิ่นที่ล่ะเอาบานผู้เฒ่าต้องเฒ่าไปซะหน่อยเนาะ เดี๋ยวเข้ามาครับเดี๋ยวของมาให้ลูกสาวก่อน
อยู่ในจานเลยล่ะใส่เหรอ
โอ้ยแนวกินมีแต่แนวแซ่บๆบัดนี้แต่ว่าคือกินแล้วเป็นตันจ้อรอ
แบบจานอ่ะ
แต่แนวกินหลายแล้วเปลี่ยนรสเด้
จูดีมากเหมือนมวนอยู่แล้ว
ฮะ
แต่จูดีมากมวนอยู่แล้วครับ
เออ
อ๋อคือเป็นแบบนี้
แจ้งนั่นมาบ่ฮะเนี่ยแจ้งมั่วในประตูน่ะ
เอามาเลย
เอ๊ะบ่ได้ถามกันติ
บ่ได้บ่ทัน
ปลาเสร็จแล้ว
มันตาคนตายากครับ
อืม
ผมก็งานมือเลยมื้อนี้
งานมีงานส่งหลายติมื้อนี่
ครับมันพอดีมาตกมื้อนี้ครับ เทิงมันเทิงสองเทิงเขาครับ
อืม
มาบัดนี้
อืม
ซ้อมผู้เดียวบ่
สองผู้เดียวครับ
เสร็จแล้วเด้
อืม
สองผู้เดียว
ที่ดำจริงเนาะบัด
มันน่ะเข้ามาได้บัดนี้เนี่ย
ตูดเขามาแม่เฒ่าตูดอิหยังเขามา
เอาพี่น้องครับกินข้าวก่อนบัดนี้ คลิปหน้าจะค่อยพอกันฝากในเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
บ่ให้นะ
มาหาแต่ว่า
กด ติดตามกดกระดิ่ง
คันนั้นอีกมาหาเอาหมอไปใส่เอาไปแบ่งเอา
นะครับ ขอบคุณมากๆที่สนับสนุน
ต้มไก่
แม่น
เข้ามาดูแวะเข้ามาดูมาชมช่องของคำมอสลำเพลิน
เพิ่นว่าให้ไปแบ่งเอาเลยเพิ่นว่า
สวัสดีครับพ่อคำมอดเดี๋ยวยังกินข้าวแรงเนาะพ่อหยุดสวัสดี
Official ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
มานั่งครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีสุขทุกคนครับทั้งช่อง
เอาไว้สมีสกอนครับพี่น้องครับกินข้าวกันเด้อ
หลักช่องใหญ่นะครับ ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
เอาเตี้ยมาให้ข่อยก็ได้เถอะ
นะ คำนี้ครับมาผ้าส้มบรรยากาศครับระหว่างพ่อหยุดกับ
ตั้งเตี้ย
พ่อคำมอดครับนั่งกินข้าวร่วมกันครับ
ไว้มื้อนี้บ่มันธรรมดามีโต๊ะนั่งว่ามื้อนี้
โอ
ไอ้นาด้มาแม่
ย VIP สุดยอดเลย
คักแน่ว่ะ
โต๊ะเสียบี้เด้นี่
เอาซะพ่อ
เออบ่ธรรมดา
ขอรูปสวยๆนะครับ
เออ
โชว์
เอาแม่เฒ่า
อุ้ยฟังนี่มันมืดแม่
มันจะเกินปุยมุ้ย
ทั้งนี้ไหม
บาดนัง
เอาครับเอา VIP เนาะมื้อนี้เอา VIP เนาะโอ้ยสุดยอดเลย
บุ้ย
นี่แหละครับ
ว้าด
เออ
หนึ่งสองสามนี่เลยครับโสกันย่ำกินข้าวย่ำคำย่ำแรงนะครับ อันนี้ปลาอย่าง
หลังหันไม่เอา
ผสม
นี่ปลาสมพี่แมนมณีวันมาให้แล้วก็สมจีปลาพร้อม
ยอดอันต้มไก่ตักมาแล้วบ่พ่อ
มาแล้วแต่ว่าเพิ่นบอกเอาหมอไปใส่เอา
ไอ้นาดบอกไปเอาอีกเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อเพิ่นเอาหมอไปใส่ครับเดี๋ยวจังหน่อย
เออเอา
บ่ไอ้
ถึงอยู่ดอกเนาะ
เพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็สิถามหาทางช่องใหญ่นะเพราะว่ายังบ่ทันได้
บนมานั่งพี่ละ นัดมา เก้าอี้มีคนลานอยู่ดิ
คุยกับพ่อหมอได้เนาะมื้อนี้เนาะ
มา
โอ้ยเกียวเฮายังอยู่ตอนนี้
ครับเอาก่อนเลยครับพ่อ
อืม
อ๋อ
โต
คนลืมซื้อถ้วยโฟมรถขวดใส่
โอ้ยอยู่ไกล
คักกว่าโรงแรมซะเนาะ
เอามาใส่อย่างมีนะใส่
บ่เป็นหยังดอก
ใส่หมุกหัว
กินวันนี้คักกว่าโรงแรม 5 ดาวเลยพี่น้อง
บ่กินข้าวถุงเลยนะลูก
เดี๋ยวเอาใส่ฟ้าตอนนั้นก็ได้
ตามบ้านทุ่งบ้านหน้าเฮาเนาะครับสุดยอดเลยครับนี่
นะนั่งบุหรี่ครั้ง
บ่มสิฮัก
ร้อน
ไปกดดัน
<laughs> นั่นสิหักเพิ่นว่า
บักต้องไฟตัวนี้
ต้องบ้านฮัก
ต้องฝ่ายก็มาแต่พุ่นเนี่ยมาแต่บ้านเพิ่นพุ่นเนี่ย
บ้านฮักเพิ่น
บ้านผมพันธุ์เดียวกันจังซี่แหละอยู่กับเชิงครับ พันธุ์เดียวกันเลยกำลังไงพอดีอาจจะซ้ำรุ่นๆเดียวกันหรือมั้ง
พัดลมลงตัว
พัดลมพอเธอก็บ่ทันเอาลง
อันนี้เป็นปลูกกินหรือปลูกขาย
ปลูกกินอยู่หน้าอยู่หน้ากบ
เออ
นะ
พัดลมจะบ่ได้เอาลงมา
บ่ได้เอาลงมา
บ่ฮอดดิ
ประหยัด
ฮ้อนแล้วทางนั้นมันเป็นตาอยู่แล้ว
บ่แม่นธรรมดาเด้ นาด อันอำนาจ เฮ็ดนี่ ต้มไก่เนี่ยมา นี่ครับอันนี้
เริ่มตาลายคือกันแล้วเนี่ย
ต้มไก่บ้าน
เอา
แม่น ต้มไก่บ้านเลย
ครับ
เอางานก่อน แต่ว่าเจ้าของตาลายแล้ว ยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่ ตั้งแต่ตื่นตั้งแต่เช้า
เออ กินข้าวพี่ กินข้าว
เดี๋ยวจักหน่อยค่อยกินกับสิบเช้าแล้วไปเลยนะ
หมกฮวก
มา ก็แซ่บ ซิมต้มปลาต้มไก่เนี่ย
หมกฮวกก็แซ่บ
มีของทอดบางนึงนี่บ่พอผสม
แม่คนให้น้ำตาลมาหอมเด้
ทอดใหม่ๆเลย
โอ้ย ก็คนเป็นไข้เนาะ กินหยังมันก็บ่แซ่บ
ปากมันจางหน่อย
แม่น
นี่หอดของหวานของคาวครบสุอย่าง
มีของหวานบักทุเรียนอยู่ก็มี
ครับ
อันนี้แนวกินข้าวกัน ไม่โดมปะ พอดีเลย ไม่โดมปะ
ลวกข่าแม่เฒ่า
ครับ ครับพ่อครับ
โอ้ มันไหม้โพดอันนี้แม่ เอาแม่ แม่เจ้าถึงบ่
ครับผม ครับผม
เอาไว้หั่นล่ะ เอาไว้หั่นล่ะ ถึง ถึง
มานั่นเอา
คำสั่งด่วนนี้
บ่หยัง มา
แม่เป่า
สวัสดีครับ มานำเขาบ่มื้อนี้ บ่ โอ้ย สะออนผู้เพิ่นหมาน
เออ ดวงของเพิ่น เฮาบ่มีดวง
เออ
ดวงต้องย่างออกกำลังกาย
ติดต่อบัวพันธุ์แล้วบ่
เชื่อบ่
ฮะ ติดต่อบัวพันธุ์แล้ว
บ่ บ่
ผมได้ยินคำว่าหกแล้วผมใจตื่นเต้นแล้วนะ
อีกล่างเลยคนยังออก 90 อีกเนาะ
เอ้ย บ่ คันดีครับผม
ฮานอยกับ
ผมกับ
ฮานอยกับไปออก 90 อีกเลย
ผมให้เต็มรถเลย คันมาหนึ่ง
เนี่ยบ่ออกบ่ได้เงินดอกเฮา
ได้บ่ครับวันนี้
61 เลยของผม
โอ้ย
บ่ได้
อีหยังฮานอยออก 94
นาย
90
บ่
บน 90 ล่าง 60
ฮานอยก็ออก 90 อีก
เอ้า
ฮานอยปกติ
กลับมาต่อ ไหลลงเอง
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า
ไอโฟนก็เล่น
คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
แค่นี้เป็นขี้ดินพอ